เปิดแฟลชสองหน้า เชี่ย
ละทิ้งความเป็นมนุษย์กลับคืนสู่วานร
กูรู้ละมันให้เราเอาอันนี้มารวม ต้องหาสีเหลืองเว้ยกูรู้สีน้ำเงินมันอยู่ไหน โอ้ bro ใครร้องไห้วะ
ไปรู้กัน
อะโอ้ยไอ้ cutscene ว่ะ เฮ้ย
แบ็ครูม
เฮ้ย อ๋อขอบคุณครับ
พี่ชายใจดี
คนหาละ
แบ็ครูมของใช่
คนหารหัสอีกโอ้โหสุดยอดไปเลย596เราดู596อ่ะ
อาถูก
โอเคมาเลย ประตูเปิดละ ฮึบ โอเคโอเค กูไม่ได้อ่าน กูไม่ได้อ่านวิธีเล่นไอ้เหี้ย โอเค ช้าโอเค
ซีว่า
โอเค ว้าวโอ้ซีกว้าว
ฟังแล้วแยกทางเลย
มันจับกูมาเล่นเกมไม่ได้เกมหันซ้ายแล้ววะ
โอ้ยปุ่ม
ใช่หรอวะ มันต้องมีตัวอะไรไล่ตามแน่นอนเลยวะเหี้ยแม่ง แบบนี้ไม่น่าพลาดเรื่องอย่างนี้วะ
มันมีจริงๆ
มีด้วยเหรอ
ตัวดำๆเลย
โอ้โหดำเลยแบบนิก เลยมองไม่เห็นเลย
เพิ่งโดนหลอยมาเมื่อกี้เลย
โดนซอยดัก โน
เฮ้ย
โอ้ยดอโน กูจำได้ว่ากูเจอปุ่มแถวนี้ ตอนกูวิ่ง กูเจอละ โอเคครบละ
早上好，中国！现在我。
วายผีโง่ไม่เห็นกูกูไปละ แหวน
ฉันเหมือน
ห้องใต้ดิน
บ้านจะไปนอนตรงนี้
โอ้โห ไหนโอมวะโอมอยู่ไหน
ต้องตามหาคนหายไง
โอมอยู่ไหน ก็ว่าเกมนี้อาจจะเจอไอ้จำก็ได้เลย
เออไอ้เมื่อกี้ก็อาจจะเป็นไอ้จำก็ได้ไอ้จำล่าปีศาจ
จริงเหรอวะไม่มันอาจจะเป็นครึ่งมันอาจจะเป็นร่างแยกก็ได้ใครไม่รู้ เสียงแล้ววะ
มีผู้หญิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียงแล้ววะ
เจอกระโดดกระโดดไลท์
เสียงอะไรวะ ไอ้จำเหรอ หมอบลงหมอบลงหมอบลงดิ โอ้โห
ทำไมอ่ะ
อันอีโอมั้ยเนี่ย โน แตก
ผมจะพ่อ ไม่เหลือก็โคความเป็นมนุษย์เลย
มันให้กูทำอะไรวะเนี่ย ห้องนี้ไม่มืดจริงวะอุ้ย อ่ะโอ้ยเฮียไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึงไอ้ว่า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 ถอยไปถอยไปถอยไป
เสร็จกิจเลย
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ยโอม โอมใจเย็นโอม อย่าไล่กูโอม
ตายไปแล้ว คอมพิวเตอร์โอ้โห
โอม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 อย่าไล่กูโอมโอมมันไล่กู ไอ้ว่า
มึงอย่าเดินมา
โอมมันไล่กู
โอ้ยสภาพคนที่โดนจับกักขัง เป็นเวลาหลายวัน
เชี่ยโอมแม่งตีหนักว่ะ แม่งเข้ามาแม่งสั่นทั้งตัว เรียบร้อย โดนฟาดหน้าดิ
ไง ไปเปิดคอมพิวเตอร์ดีกว่า
เอ้ยกูเสียสละไอ้สัตว์ เฮ้ยโอเคกูนึกว่าแม่เข้ามา
เออมาเปิดก็เปิดไม่สุด
เราต้องสืบประวัติให้ได้เว้ยว่าไอ้จำมันทำอะไรกับโอม
แย่ ข้อมูลเต็มไปหมดเลย
โอเค โอเค
เออ
โอ้ ทำไม ห้องใต้ดินบ้านไอ้จำแม่งมันลึกจังวะ
อาจจะลงไปถึงแบบแกนโลกเลยก็ได้
โอ้ขนาดนั้นเลย ไม่รอดตายห่าเลยเหรอวะ
อืม
โอ้โหกล่องเต็มเลย ไอ้จำมันแพ็คอะไรเข้าไปในนี้บ้างวะ
อวัยวะ
โอ้ โอ้โหโอ้อุโมงค์เล่นอย่างนี้เลยเออ โอเคเจอละ เปิด โอเค จบบทที่หนึ่ง
จบ
เย้จบบทที่หนึ่งแล้ว